ปีใหม่ผ่านไปแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ออมสินก็เฮ็ดไก่ย่างให้ตาหมูกับออมสินกินในช่วงเช้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ออมสินน่ะนึ่งข้าวเหนียวเด้อจ้ะ อยากจะบอกว่าเวลาที่ออมสินมาข้าวนะคะ ออมสินจะมาหลายๆค่ะ ย้านเจ้าของบ่อิ่มนะคะ พอดีอะออมสินลืมให้ตาหมูมาข้าวนะคะ ถ้าตาหมูเพิ่นมาข้าวเนี่ย เพิ่นก็สิมาพอดีกินทั้งสองคนนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับออมสินโอเวอร์จ้า มาจ้ามื้อนี้นะคะ ออมสินน่ะเตรียมการหมัก เตรียมการย่างไก่ย่างนะจ๊ะทุกคนจ้า ก่อนที่จะย่างแบบนี้นะ ออมสินหมักไว้กลางคืนเด้อจ้าทุกคน หมักไว้ข้ามคืนเลย ตำใส่รากผักชีค่ะ รากผักชีมาจากใด เอามาจากสวนจ้า ตำใส่รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาคลุกเคล้ากันเด้อจ้า และดูกะละมังข่อยสิน้อยเนาะ ทุกคนว่าบ่ บ่ต้องบอกจ้า แม่น น้อยอีหลีจ้า เบิ่งค่ะ คลุกเคล้าไปนะคะ ออมสินก็ให้ตาหมูนะคะ ไปเอาไอ้ซอสน้ำมันหอยมาเพิ่มจ้า เพราะว่าออมสินจะซื้อตุนไว้ 1 ขวดหรือ 2 ขวดนะคะ เพราะว่าถ้ามันหมดนะคะ ก็สิได้ใช้ต่อค่ะ ออมสินจะตุนไว้อยู่ที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องสโตร์ค่ะ สำหรับตุนพวกผักผล ตุนพวกของเครื่องใช้แบบแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ เปลี่ยนนะคะ ทุกคนค่ะ เปลี่ยนเป็นกะละมังใหญ่ จะถามว่า อ้าว ออมสิน กะละมังใหญ่ขนาดนี้ เธอจะไปแช่ตู้ช่องฟรีซได้จั่งใด เธอจะไปแช่ในตู้เย็นได้จั่งใด บ่จ้า ออมสินเอาไปแช่ข้างนอกจ้ะ เพราะว่าข้างนอกอากาศติดลบนะจ๊ะ -1 -3 -4 ก็ว่ากันไป แต่ก็ยังติดลบนะคะทุกคน มาข้าว มาย้อนเบิ่งการมาข้าวของออมสิน เห็นข้าวเต็มกระติกแบบนี้ มาเบิ่งจ้ะ นี่ออมสินมาข้าวนะคะ อันนี้ยังถือว่าน้อยนะคะ และเห็นน้อยแบบนี้ออมสินมาเพิ่มเด้อจ้า ใส่ข้าวเพิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ละงึดเจ้าของหลาย ย้านเจ้าของบ่อิ่ม เบิ่งเห็นบ่ค่ะ หลายๆแบบนี้ หลายกว่าเก่านะคะเนี่ย ออมสินใส่เพิ่ม คืนนี้นะคะ หิมะตกแบบปล่อยๆจ้า หลังจากหิมะตกนะคะ ฝนก็ตกจ้า ไปจนถึงเช้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามา ออมสินกะอบไก่ก่อนค่ะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วค่อยจะมานึ่งข้าวจ้า เพราะว่ามันสิได้สุกพร้อมกัน ไก่สุกข้าวสุกนะคะ ก็สิได้ฮ้อนคือกัน มันก็สิแซ่บๆจ้า นี่ค่ะ เอาน้ำมันนะคะ ทาโรยไปเลยจ้าทุกคนค่ะ เขาสิได้บ่ต้องแห้งเนาะค่ะ ผิวหนัง ผิวเนื้อจะ ไก่จะได้บ่แห้ง ออมสินจะเฮ็ดน้ำซอสง่ายๆนะคะ คือแช่น้ำบักขามไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่ผงชูรส ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ทุกคน นี่ เพราะว่าใส่พริกบ่เยอะ เดี๋ยวตาหมูกินนำบ่ได้จ้า นี่ฮ้อนๆนะคะ ทุกคนค่ะ มากินนำกันนะคะ มื้อนี้นะคะ ออมสินหยุดเด้อจ้ะ กินเสร็จก็สิไปสวนนะคะ ทุกคนค่ะ มาเบิ่งตาหมู อ้าว นางกินได้นะคะ น้ำจิ้มซอสเฮานะคะ ถือว่าผ่านจ้ะ นี่หลังจากกินข้าวเสร็จก็มาเบิ่งลาดเลาจักหน่อยหนึ่งนะคะ อ้าว ฝนก็ตกอยู่เด้อค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ จักหน่อยนะคะ ฝนมันก็สิเริ่มคลายออกไปค่ะ หมอกก็ลงเยอะค่ะ ที่นี่ ฝนออกหมอกมาจ้ะ ทุกคนค่ะ อยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เด้อจ้ะ ออมสินไอ้ถามตาหมูว่าเธอสิไปทางใดมื้อนี้ก่อนจะเข้าสวน ฉันสิพาเธอขึ้นไปเบิ่งวิว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งวิวในช่วงหมอกหลาย เจ้าหมู่เจ้าคิดว่าสิรอดบ่รอดนะจ๊ะ เพิ่นถามออมสินว่าข้างเทิงนี่เธอคิดว่ามีรถจักคัน ออมสินว่ามีสองคันนะคะ มาเบิ่งค่ะ สองคันตามที่ออมสินไอ้เดาไว้บ่ หนึ่ง สอง สองคันอีหลีนะคะ เพิ่นบอกว่าฉันเดาว่าสิบ่มีรถนะคะ บ่มีไผขึ้นมาเลย เพราะว่ามันหมอกมันลงเยอะเนาะค่ะเนาะ ออมสินว่ามีสองคัน เย้ ออมสินถืกนะคะ บ่ถืกแต่หวยนี่แหละค่ะทุกคนเอ้ย อยากจะบอก อ่ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่าเฮาสิเห็นหมอกบ่นะคะ เฮาสิเห็นวิวบ่นะคะ ตามที่ตาหมูบอกนะคะ ฉันจะพาเธอมาเบิ่งวิวนะคะ วิวเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์จ้ะ มา นับเบิ่ง มาเบิ่งกันเลยทุกคน สิพ้อวิวคือจั่งตาหมูบอกบ่นะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่ง สอง สาม พวกเจ้าเห็นวิวบ่จ้า เห็นวิวเมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์บ่จ้า
Look at
บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ตาหมูหัวเราะเฮ้อๆเลยนะคะ กลับเลยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่เบิ่งวิวนะคะ เบิ่งไอ้ตรงนี้เสร็จนะคะ ก็สิพากันไปสวนจ้ะ นี่ลงจากเขาไปนะคะ ทุกคนค่ะ หมอกมันลงเยอะนะคะ ก็ต้องขับขี่แบบต้องระวังนิดนึงค่ะ พระอาทิตย์ก็สิตกแล้วนะคะ ทุกคน นั่นน่ะ เห็นบ่ พระอาทิตย์สิตกแล้ว บ่ได้ขึ้นนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆจ้ะทุกคน ฟ้าก็ยังครึ้มนะคะ ทุกคน หมอกก็ลงเยอะนะคะ ฝนตกจากมื้อคืนนะคะ เฮาก็จะเห็นไอน้ำนะคะ บ่แม่นไอน้ำเนาะ เห็นน้ำเกาะอยู่กับต้นกุหลาบป่านะคะ ทุกคน นี่ ส่วนออมสินก็มาถางหญ้าจ้า ตาหมูนะคะ ก็จะเคลียร์กุหลาบป่าจ้าทุกคน นี่ออมสินจะถางแค่บริเวณนี้แหละค่ะทุกคน ถางมื้อละนิดละหน่อยเอานะคะ บ่อยากเฮ็ดงานเหนื่อยนะคะ เพราะว่ามัน ถ้าเฮาเฮ็ดเยอะเกินไปมันก็สิหนัก มันสิเหนื่อย แล้วมันก็จะเบื่อเร็วนะคะ เฮ็ดแบบชิลๆไปค่ะทุกคน ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปค่ะ มื้อละนิดละหน่อยก็เอานะคะทุกคน เห็นว่าออมสินเฮ็ดชิลๆแบบนี้นะคะทุกคน ร่องนี้นะคะ ออมสินใช้เวลาประมาณ 10 หรือ 20 นาทีได้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าเฮาก็เฮ็ดค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้นะคะ อยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะ ก็ยังคงเป็นอากาศหนาวอยู่นะคะ ตอนนี้อุณหภูมินะคะ ก็จะอยู่ประมาณ -1 -2 องศาเด้อจ้ะทุกคนค่ะ เห็นออมสินไอ้ใส่เสื้อกันหนาวนำนะคะ แล้วก็ใส่หมวกนำ นี่คือหนาวเด้อจ้ะ เฮ็ดสวนไปนำนะคะ ใส่เสื้อกันหนาว ใส่หมวกไปนำ ก็เพื่อต้องการความอบอุ่นให้กับร่างกายจ้ะ นกนางนวลก็หลายๆเด้อจ้ะ ฝั่งทางนั้นนะคะ ทุกคน ออมสินก็บ่รู้ว่านกนางนวลคือมาหลายแท้นะคะ หลังจากที่ออมสินนะคะ ถอนหญ้าออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินก็ถอนต้นผักชีออกนำเลยจ้าทุกคนค่ะ เพราะออมสินคิดว่าเขาสิบ่รอดนะคะ เจอหิมะมา3รอบนะคะ ผักชีนะคะก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าออมสินย้านนะคะ ย้านมันบ่รอด มีพี่นะคะ FC ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าของเพิ่นนะคะ -10 -20 นะคะ ผักชีจีนก็รอดนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ออมสินนะปลูกเป็นปีแรกเนาะ ออมสินก็ย้านเงาะบ่รอดก็เลยถอนออกมาจ้า พี่เพิ่นบอกเห็นบ่จ้ะ มีแมว มีแมวมา มีแมว เจ้าแมวบ้านใด บ่แม่นแมวออมสินเด้อจ้ะ อ้าว ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ส่วนตาหมูนะคะ เพิ่นก็เลื่อยต้นกุหลาบป่าจ้ะ ออมสินนะคะ แช่ต้นผักชีไว้แม่นบ่จ้ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกเสียดายเสียดายนะคะ ถ้าออมสินฮู้แบบนี้ออมสินบ่ถอนออกดอกจ้ะ คิดว่าเขาสิบ่รอดเนาะ ก็เลยถอนออกเนาะค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่แช่รากผักชีเสร็จนะคะ ออมสินนู่นก็ไปตัดต่อไอ้ต้นกุหลาบป่านะคะ เพราะมันไปหงำต้นแอปเปิลจ้าทุกคน ตาหมูเห็นออมสินไปตัดนะคะ เพิ่นก็เลยว่าเธอมาซอยฉันนี่ เธอไปตัดต้นไอ้ตัดง่าใหญ่นะคะ เอากิ่งน้อยออกให้เหลือง่าใหญ่ให้เพิ่นนะคะ เพิ่นสิได้มา เลื่อยออกนะคะ ทุกคนมันสิได้ง่ายนะคะ ออมสินก็ไปตัดกิ่งน้อยออกจากกิ่งใหญ่ค่ะ ทุกคนค่ะ ตัดให้เพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเข้าสวนนะคะ เฮ็ดอิหยังก็ จะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำกันไปจ้ะ จะช้าๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่เฮ็ดทุกวันนะคะ บางมื้ออาจจะบ่ได้มาเฮ็ด แต่ว่าเว้นมื้อนะคะ มาเฮ็ดได้นะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินจะบ่ค่อยทิ้งสวนเยอะ บ่ค่อยทิ้งสวนนานนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกแบบว่าถ้าทิ้งสวนนานแล้วมันความเงียบเหงาของสวนมันจะเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะ เข้ามาสวนแหน่ มาถอนแหน่ มาถอนหญ้าแหน่เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนก็มาเฮ็ดค่ะ มาดูแลสวนไปกันนะคะ ทุกคน ออมสินนะคะ เช่าสวนนะคะ อยู่3หม่องนะคะ มีล็อก 6A ล็อก 6B แล้วก็ล็อก3นะคะ นี่ค่ะ ออมสินนะคะ ถอนนะคะ ไอ้ตัดต้นกุหลาบป่าอยู่ล็อก 6B เด้อจ้าทุกคนค่ะ ล็อก 6A นะคะ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ไอ้เอาหญ้าออกเล็กๆน้อยๆก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ส่วน 6B นี่ก็คือเอาต้นกุหลาบป่าจ้า จัดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเงาะไปหงำนะคะ บ่แม่นหงำเฉพาะต้นแอปเปิลทางเฮานะคะ ไปหงำต้นแอปเปิลเพื่อนสวนนำนะคะ ทุกคนค่ะ เลยเอาจัดนางนิดนึง ปีที่แล้วออมสินบ่ได้ตัดออกนะคะ เพราะปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ออมสินเริ่มมาเช่าสวนนะคะ ออมสินบ่รู้ว่ามันคือต้นอิหยัง ออมสินก็เลยจ่งไว้จ้ะ จนมาถึงปีนี้ออมสินเลยรู้ว่ามันคือต้นอิหยังนะคะ ก็เลยสิตัดออกจ้ะ ถามว่ามีประโยชน์บ่ สำหรับออมสินบ่มีประโยชน์นะคะ ทุกคนค่ะ มันหงำชาวบ้านไปนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยเอาตัดออกจ้า นี่ที่ออมสินตัดเสร็จเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็คือว่าเวลาออมสินใส่ให้ตาหมูเผานะคะ เพราะว่าเฮามีเตาเผาน้อยๆเนาะ เฮาบ่มีเตาเผาขนาดใหญ่ก็เลยต้องตัดเศษเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่อมันสิง่ายๆนะคะ ในการที่เฮาจะไปเผานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ส่วนตาหมูนะคะ ตาหมูก็เอาเลื่อยนะคะ ไป ไปเลื่อยไอ้ต้นกุหลาบป่าที่มันเป็นต้นลำใหญ่ๆนะคะทุกคน มื้อนี้ออมสินนะคะกะจะเข้าสวนกะสิได้แค่ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ได้รากผักชีกลับบ้านจ้ะ เอาเป็นว่าทุกคนจำไว้เด้อจ้ะ ถ้าเฮาปลูกผักนะคะ รากผักชีนะคะ ปีหน้าสามารถที่จะเกิดได้นะคะ ถ้าอุณหภูมิติดลบ 10 ถึง 20 องศานะคะ แต่ว่าต้องเป็นต้นน้อยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นต้นที่มีดอกแล้วบ่เกิดเด้อจ้ะทุกๆคนค่ะ ถามพี่เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเบิ่งกะหล่ำดาวของเฮานะคะ เจอหิมะสามสี่รอบ นางก็ยังคงอยู่จ้า เดี๋ยวมื้อใดที่ออมสินอยากกินผัดกะหล่ำดาวนะคะ ออมสินจะเอานางไปผัดจ้ะทุกคนค่ะ อย่างที่ทุกคนฮู้เนาะ เวลาเฮาเข้าสวนนะคะ เฮาก็ต้องมี มันก็ต้องเปื้อนแน่นะคะทุกคนค่ะ ไป ตาหมูนะคะ พาออมสินไปหาซื้อของนะคะ ในวันที่ 1 นะ อยากจะบอกว่าห้างนะคะ ลิโดนะคะ ปิดนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยไปที่เทสโก้กันนะคะ ไปซื้อของนะคะ หลังจากซื้อของเสร็จนะคะ ออมสินมาซักผ้าตามปกติค่ะทุกคนค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของออมสินนะคะ รากผักชีที่เอามาจากสวนนะคะ เอามาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ พ้อกันใหม่จ้า